สุรินทร์ได้แต้ม 5-4
ระเบียงนอกนักกีฬาลงสนามครับ
สุรินทร์ได้แต้มเป็นส่ง
พร้อม 14
นะครับเลย
ขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
0-6
ที่ครับ
ออกหนองคายได้แต้ม
4-11
1-6
เลยได้แต้ม
อยู่ สุรินทร์ได้แต้ม
5-11
หนึ่งก็
ขอนแก่นได้แต้ม
1-7สุรินทร์ได้แต้มเป็นส่ง8-1
ครับ
หนองคายได้แต้ม
5-12ขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
8-2
13-5
เสียสุรินทร์ได้แต้มครับ
ขอนแก่นได้แต้ม
หนองคายออกนอก
เดี๋ยวนะครับพี่ ไปด้วยไปด้วย
ดีนะดีนะซ้อมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเวลาชงไม่ต้องพูดเวลาชงไม่ต้องพูด มันจะเพี้ยน
ไม่ต้องส้มมัน
14-5
มันจะเพี้ยนมันจะเพี้ยนภาษา
เลยได้แต้ม
เอาให้หวานมันส้มนะพี่ เดี๋ยวไปเลยได้เจป้อน ได้ไม่ประมาณนะ
14-6
ไป
ขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนทรง
ครับลงสนามครับ9-2
6-15
สุรินทร์ได้แต้มเป็นทรง
ขอนแก่นได้แต้ม6-16
2-10
ขอนแก่นได้แต้ม
สุรินทร์ได้แต้ม
จะเตี้ยเดี๋ยวนี้ได้ไหม
ดีครับ6-11
2-11สุรินทร์ได้แต้ม
ขอนแก่นได้แต้ม เปลี่ยนทรง
2-12
18-6
สุรินทร์ได้แต้มเป็นทรง
ขอนแก่นได้แต้ม
13-2
19-6ขอนแก่นได้แต้ม
หนองคายได้แต้ม
อีกแต้มเป็นเกม26เลยได้แต้ม
13-3
เปลี่ยนทรง
สุรินทร์ได้แต้ม
7-20 ขอนแก่นได้แต้ม 21-7 เกมเชิญนักกีฬาสนามครับเชิญผู้เล่นสำรอง
14-3
คู่สองครับ
สุรินทร์ได้แต้มเป็นทรง
เกมที่สองขอนแก่นชนะ 21-7 สรุปผลการแข่งขันขอนแก่นชนะ
ใจ
2-0 เซต
เสิร์ฟแรกไปแล้ว
ขอความดีครับ
2
3-15
ตอนนี้เสี่ยงแล้ว เสี่ยงลูกเสิร์ฟ
หนองคายได้แต้ม 4-15
ก็จบสิ้นลงไปครับที่สนามที่2ระหว่างทีมจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดเลย
คายได้แต้ม
ปรากฏว่าทีมจังหวัดขอนแก่นเอาชนะไปด้วยคะแนน2-0 เซตนะครับ
5-15หนองคายได้แต้มเป็นทรง15-6สุรินทร์ได้แต้ม
ในวันพรุ่งนี้ขอนแก่นจะรอพบผู้ชนะระหว่างสุรินทร์ กับหนองคายนะครับในรุ่น 46 ปี
16-6
ส่วนผู้แพ้ของคู่นี้จะไปเจอกับจังหวัด
สุรินทร์ได้แต้ม
เลยนะครับ เล่นดีทั้งคู่ เก่งทั้งคู่ เตะปานเล็กหน่อย
17-6สุรินทร์ได้แต้มเป็นทรง 6-18หนองคายได้แต้ม 7-18ออก สุรินทร์ได้แต้ม
ทีมนี้รึงมัน
โอเคครับ 7-19เสีย
ไม่
หนองคายได้แต้ม
ลงไปรับน้องใหม่เลย
19-8สุรินทร์ได้แต้ม ครับ อีกแต้มเกม 20-8ดี หนองคายได้แต้ม
ทำสักลูกสิ
29ออก สุรินทร์ได้แต้ม 21-9เกมประเกมเรื่องของเราโค้ชผู้จัดการทีมครับเรื่องหลักครับ
สุกมาด้วย เรียกสุกมาด้วยนะสุก
เรียกนั้นด้วยมาด้วยเรียกสุกมาด้วย
ผลการแข่งขันที่2สุรินทร์ชนะ 21-9ส่วนผลการแข่งขันสุรินทร์ชนะหนองคาย
สุรินทร์ชนะ
2-0 เซตสัมผัสมือครับ